1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาแล้วไลฟ์แล้วนะคะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาทุกคนเลยนะคะ ใครอยู่จังหวัดไหนนะ อยู่จังหวัดไหน ชื่ออะไรนะคะ ก็สามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ใครที่มีคำถามที่ค้างอยู่ ที่ inbox นะคะ ทางเพจนะคะ เห็นแอดมินแจ้งมามีคำถามจะ ให้ ขอคำปรึกษาทางตอนช่วงที่ไลฟ์อยู่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะพูดคุยได้เลยนะคะ สงสัยตรงไหน ยังไงก็ พูดคุยกันได้เลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มไลฟ์กันแล้วนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ เนื้อหาสำคัญสำคัญหรือรายละเอียดสำคัญในการที่เราจะยื่นขอทุนสร้างบ้านขายอะค่ะ มันเป็นเทคนิคอะไรยังไง มันขั้นตอนยังไงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้มาพูดคุยกันเนาะ โอเค แล้วก็ในหัวข้อวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ว่าที่ดินแบบไหนนะคะ ที่จะนำมา ยื่นขอทุนสร้างบ้านขายได้นะ เพราะว่า อันเนี้ยคือเป็นคำถามที่แบบยอดฮิตเลยว่าที่ดินแบบนี้ได้ไหมที่ดินอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาพูดให้หลายๆท่านนะคะ ได้เข้าใจว่าแบบไหนที่มันสามารถที่จะยื่นเข้ามาขอทุนได้นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา รอเพื่อนอีกสัก 1-2 นาทีนะคะ ก็จะได้พูดคุยกันเนาะ โอเค ทีมงานบอกเสียง ชัดเจนไหมคะ เดี๋ยว สอบถามเพื่อนๆว่าเสียงชัดไหม ภาพชัดไหมนะคะ พูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามา แล้วนะคะ อย่าลืมที่จะกดติดตามกันไว้นะ จะได้ไม่พลาดกับเนื้อหาสำคัญในครั้งต่อๆไปที่เราจะได้พูดคุยกันนะคะ โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลย ทางบ้านฟ้าบ้านแดง นะคะ แล้วก็บ้านดำนะคะ ก็พูดคุยกันนะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็ชื่ออะไร ก็พูดคุยกัน สอบถามกันได้เลยนะคะ หน้าไลฟ์เลย จะได้ไขข้องใจนะว่าเฮ้ย อยากจะทำบ้านขาย มันมีที่ดินแบบนี้ทำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดคุยกันได้ หรือถ้ายังไม่อยากจะแสดงตัวตอนนี้ก็ไปคุยกันหลังบ้าน หรือจะโทรถามโทรปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ โอเค ก็วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็จะเป็นในหัวข้อของเรื่องที่ว่าที่ดินแบบไหนอะที่จะเอามายื่นขอทุนสร้างบ้านขายได้นั่นเองนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็จะต้องเขาเรียกอะไร อธิบายให้ฟังก่อนนะคะคือก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็เข้าใจแล้วล่ะรู้แล้วแหละว่าเป็นพื้นฐานแล้วล่ะว่า โฉนดอ่ะมันมีกี่สีนะคะแล้วก็ มันมีที่ที่ไม่มีโฉนดไหมอะไรเงี้ยในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะก็มีสอบถามเข้ามาหลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วหลายๆก็อาจจะยังไม่รู้นะคะก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเนาะให้ความรู้กันในเรื่องของว่า ที่ดินมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ที่ดินที่จะนำมาสร้างยื่นขอทุนสร้างบ้านขายอ่ะจะต้องเป็นสีอะไรนะคะแล้วก็ที่ดินแบบไหนนั่นเองนะคะก็ มาเลยนะคะเพื่อนๆก็เข้ามาแล้วเนาะส่วนหนึ่งก็จะพูดคุยกันนะเริ่มเลยนะคะเราไม่รีรอ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของที่ดินก่อนนะคะอันดับแรกเลยก็คือเป็นที่ที่ไม่มีโฉนดนั่นเองนะคะตอนนั้นก็เขาจะเรียกที่อะไรนะภบท5หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นภบท5จะเป็นที่ดินทำกินเหมือนกับครอบครองแล้วก็มีเอกสารให้ไปเสียภาษีที่ เทศบาลแค่นั้นนะคะในก็จะเป็นจะไม่มีโฉนดเนาะอันนั้นนะคะแต่เหมือนว่าเขาจะเริ่มบางจังหวัดจะเริ่มให้แบบไปยื่นเพื่อขอเป็นโฉนด แล้วนะก็เริ่มนะลองศึกษาดูนะคะใครที่ มีสิทธิ์ในที่ดินภบท5อยู่นะคะก็ลองศึกษาในพื้นที่ดูนะว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นโฉนดได้เมื่อไรเริ่มหรือยังอะไรเงี้ยค่ะแบบหลายๆจังหวัดเขาเริ่มกันแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นโฉนดให้แล้วนะโอเคแล้วก็มีอะไร มีแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอันนี้คือนส4นะก็คือโฉนดคุดแดงนั่นเองนะคะอันนี้หลายท่านก็มีอยู่แล้วนะก็ใช้โฉนดนี้อยู่แล้วโฉนดเนี้ยทำอะไรได้นะก็เป็น ถือครองกรรมสิทธิ์นะคะแล้วก็มันจะมีใบระวางมีภาพถ่ายดาวเทียมให้นะคะแล้วก็ซื้อขายได้จดจำนองได้นะคะแล้วก็อีกสีถัดไปก็จะเป็นสีเขียวคุดเขียวนั่นเองนะคะโฉนดคุดเขียวนะโฉนดคุดเขียวคืออะไรเขาจะเรียกว่านส3กนั่นเองนะคะนส3กทำอะไรได้บ้างมันก็จะคล้ายๆกับ คุดแดงนั่นเองนะคะคือทำได้เหมือนกันภาพถ่ายดาวเทียมมีระวางเหมือนกันนะคะก็ซื้อขายได้จดจำนองได้นะคะแต่มันจะมีเรื่องของครอบครองปรปักษ์อย่างคุดแดงจะ10ปี นะคะส่วนคุดเขียวจะ1ปีนะคะก็จะต่างกันแค่นี้นะแล้วก็อีกคุดหนึ่งก็คือจะเป็นคุดสีเทาเรียกเทาหรือดำนะไม่แน่ใจน่าจะ อันเนี้ยในส่วนของโฉนดคุดเนี่ยเขาจะเรียกนเขาเรียกอะไรอะนส3นส3 บนส3ข2จำแค่ได้อะไรนส3ข2อะไรเนี่ยค่ะ อันเนี้ยก็คือมันจะไม่มีมันต่างที่มันจะไม่มีภาพถ่ายดาวเทียมให้แล้วไม่มีระวางให้นะคะแล้วก็ อะไรอ่ะซื้อขายได้นะแล้วก็ จดจำนองได้แต่ว่า เฉพาะ บางที่เท่านั้นนะคะบางที่เขาก็ไม่ได้รับนะในส่วนของโฉนดสีนี้นะคะแล้วอีกอันนึงก็คือจะเป็นโฉนด ครุฑสีฟ้าที่เขาเรียกว่าสปก.นั่นเองนะคะโฉนดครุฑเนี่ย โฉนดสีเนี่ยมันก็คือจะเป็นโฉนดที่ มีสิทธิ์ ผู้ที่ถือครองนะคะมีสิทธิ์ทำที่อยู่อาศัยนะทำที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นที่ทำกินเป็นการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เท่านั้นจะไม่สามารถทำซื้อขายให้คนทั่วไปได้แล้วก็จดจำนองไม่ได้นะคะคือโฉนดอันเนี้ยสีอันนี้คือสีฟ้านะโอเคเขาเรียกว่านสปก.ที่สปก.อันนี้ที่บ้านมีอยู่นะคะก็ซื้อขายคนทั่วไปไม่ได้แต่เหมือนว่า เหมือนซื้อคล้ายๆกับซื้อโอนให้โอนให้ญาติโอนให้เปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อญาติอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะโอนให้ลูกโอนให้ หลานอะไรเงี้ยได้ค่ะก็คือไปเปลี่ยนชื่อได้นะคะแต่ว่าเขาเริ่มที่จะให้ไปเปลี่ยนเป็นนส4แล้วนะคะในส่วนของใครที่ถือสปก.อยู่ว่าทางบ้านก็มีเอกสารมาให้เตรียม จะยื่นแล้วนะคะ โอเคและโฉนดที่นำมายื่นขอทุนกับเราได้ มีกี่แบบนะโฉนดที่สามารถยื่นมาขอทุนกับเราได้นะคะเราอันนี้คือที่อื่นเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ได้หรือไม่ได้แต่ของเราอาจจะรับเฉพาะ2สีนี้นะคะก็คือโฉนดครุฑแดงนส4กับนส3กสีเขียวนะคะรับสีแดงกับสีเขียวนะคะที่จะมายื่นขอทุนได้นะสีเขียวกับสีแดงเท่านั้นนะคะคือให้จำไว้นะคะ ใครที่มีนส3ข-2อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้รับสปก.ก็ไม่ได้รับนะคะก็คือต้อง แจ้งไว้เลยเนาะโอเคจะได้แบบว่าเอ้ยมีที่ตรงนี้อยู่เป็นที่สปก.อยากเอามาสร้างบ้านขายอยากทำในราคาถูกอะไรอย่างเงี้ย มันทำการซื้อขายกันไม่ได้นะคะมันจะแบ่งแปลงกันไม่ได้แล้วก็ แบ่งไปแบงก์มันก็เอาเข้าจำนองกับแบงก์ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำไม่ได้นะคะโอเคต้องไปเปลี่ยนเป็นโฉนดนส4ก่อนนะแล้วก็คำถามมาก็คือนส3ก รับไหมเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ารับนะคะใครที่ถามเข้ามานะว่าโฉนดนส3กเอามายื่นขอทุนได้ไหมนะได้นะคะสีแดงนส4อันนี้ได้อยู่แล้วนะคะปกติแต่ที่ ติดประเด็นเลยที่ถามมาก็คือนส3ก เอามายื่นขอทุนได้ไหมบอกเลยว่าได้นะคะใครที่มีโฉนดนส3กอยู่หรือนส4ก็สามารถที่จะมายื่นขอทุนได้เลยนะคะโอเคกับหัวข้อของเราวันนี้นะจริงๆสั้นๆกระชับได้ใจความนะแต่ว่าก็อยากจะขยายออกให้แบบทุกหลายๆท่านได้เขาเรียกอะไร เข้าใจความหมายเนาะบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรือบางท่านที่รู้แล้วก็ สามารถทักทายมาให้คำแนะนำกันได้นะคะ กับเพื่อนๆที่ดูอยู่เนาะจะได้เป็นความรู้และแนวทางให้หลายๆท่านด้วยนะคะโอเคสวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมกันนะก็อย่าลืมนะคะพูดคุยทักทายกันเนาะสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหลายๆท่านที่ถามเข้ามา ว่ามีที่ดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะแบ่งแปลงไว้แล้วเรียบร้อยอยากจะมายื่นขอทุนได้ไหมแต่ เหมือนว่า อันนี้แอดมินเพิ่งจะแจ้งมานะคะเหมือนว่า อะไร จะต้องการแค่ขายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องการแค่ขายที่แล้วจะให้ลูกค้ามาซื้อ แล้วก็จะมายื่นขอทุนกับเราอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นบ้านสั่งสร้างใช่ไหมคะถ้าเป็นกรณีแบบนั้นอ่ะเราจะไม่ได้รับนะคะคือเหมือนหลังหนึ่งหลังหนึ่งหลังที่ยื่นเข้ามาต่อคนต่อคนอย่างเงี้ยจะไม่ได้รับในกรณีบ้านสั่งสร้างนะคะ เรารับก็เฉพาะกรณีที่เป็น โปรเจกต์ไฟแนนซ์เข้ามาเลยเป็นโปรเจกต์ของโครงการเลยอย่างโครงการเนี้ยอาจจะแบ่งทั้งหมด10แปลงอะไรเงี้ยค่ะจะสร้าง10หลังในโครงการเนี้ย ก็ ยื่นเข้ามาทั้งหมดเลยแล้วก็ขอทุนเข้ามาเป็นค่าที่ดินให้ 50% จากราคาซื้อขายนะปัจจุบันนะคะไม่ใช่ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์เนาะโอเคแล้วก็ค่า ให้ค่าสร้างอีก 70-80% จาก BOQ ที่ยื่นเข้ามานะคะ ตรงเนี้ยก็เลยจะบอกว่าถ้าเป็นแบบสั่งสร้างที่ยื่นมาเป็นแปลงๆเหมือนเอาลูกค้ากลับมาเพื่อที่จะขายที่อย่างเงี้ย แบบเนี้ยไม่ได้รับนะคะก็คือต้องยื่นเป็นโปรเจกต์เข้ามานั่นเองนะคะ โอเคใครเข้ามาแล้วก็ พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรแล้วก็อยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็พูดคุยกันนะ อย่างวันนี้ก็หัวข้อที่ว่าที่ดินแบบไหนที่จะนำมายื่นขอทุนสร้างบ้านขายได้นะคะโอเคก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4กับครุฑเขียวนส3กนะคะคือจะเป็น2สีนี้นะคะที่เรารับนะโอเคเพราะว่ามันสามารถ ซื้อขายได้เนาะจดจำนองได้นั่นเองนะคะแบ่งแปลงอะไรคือได้ตามกฎหมายได้ทุกอย่างนะคะโอเคถ้าอื่นจะไม่ได้รับนะอย่าลืมนะคะสปก.พวกนี้ก็ไม่ได้รับนะ โอเค พูดคุยกันนะคะใครที่เข้ามาแล้วเนาะก็สามารถสอบถาม รายละเอียดต่างๆได้เลยนะอ๋อแล้วก็วันนี้มีคำถามหนึ่งนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะพี่เขามีที่ดินอยู่1แปลงนะคะแล้วก็ โทรมาถามว่าจะทำ แบบไหน จะเริ่มจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเอามาแบ่งแปลงเลยไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบ้านเอาจากไหน แล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยอยากจะ แนะนำว่า ให้ลองเคาะตัวเลขก่อนอันนี้สำคัญมากนะคะก่อนที่จะทำโครงการบ้านขายไม่ว่าจะยื่นขอทุนหรือไม่ยื่นนะคะจาก ประสบการณ์ที่เราอยู่กับในวงการอสังหานะคะยื่นขอทุนบางโครงการไปต่อได้บางโครงการไปต่อไม่ได้ไม่ว่าจะยื่นขอทุนไปแล้วได้ทุนไปแล้วก็ตามนะคะคือ ลืมเขาเรียกอะไรอะลืมวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการ เห็นที่ดินเฮ้ยมันต้องทำได้สิมันต้องขายได้สิที่ตรงเนี้ยที่ฉันสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีทำเลดีมากเลยยังไงก็ต้องขายได้ ทำไปเลย สร้างไปเลยสร้างเสร็จเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องมาเพราะว่าถ้าไม่สร้างมันไม่มีบ้านตัวอย่าง ลูกค้าก็ไม่ซื้ออันนี้คือหลายท่านจะคิดแบบนี้ก็มีเงินมาก้อนหนึ่งก็สร้างขาย แล้วมันขายไม่ได้ทำยังไงต่อไปอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนเอาที่ไปจำนองไปขายฝากกับ ที่อื่นๆมาอย่างเงี้ย มาไปต่อไม่ได้แบบนี้ก็มีเยอะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเริ่มขั้นตอนในการทำธุรกิจเนี่ยผิด นะคะขั้นตอนที่ถูกต้องเลยก็คืออันดับแรกเลยคือสมมุตินะคะว่ามีที่หนึ่งแปลงอะ ที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยอยู่ในตัวอำเภอ นะคะอันดับแรกที่ต้องทำคือพี่จะต้องเคาะตัวเลขออกมาก่อนค่ะ นะคะเคาะตัวเลขออกมาก่อนว่าเฮ้ย ต้นทุนที่ดินของพี่เนี่ยแปลงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วที่ดินแปลงเนี่ยมีน้ำมีไฟไหมพี่จะต้องเดินน้ำเดินไฟไหมนึกออกไหมคะจะต้องทำสาธารณูปโภคไหมเออทำท่อไหมมีท่อระบายน้ำหรือยังประปาดึงเข้าถึงหน้าที่ไหม แล้วก็ไฟฟ้ามีอยู่หน้าที่ไหมมันต้องเดินขอขยายเขตไฟฟ้าขยายเขตประปาอีกหรือเปล่าตรงนี้ค่ะคือต้องดูเช็คให้ละเอียดนะคะแล้วก็ที่ดินต้องถมไหม ค่าสาธารณูปโภคกำแพงกันดินต้องทำไหมอะไรเงี้ยคือต้องคิดให้ละเอียดเลยในหนึ่งแปลงหนึ่งไร่เนี่ยถ้าจะทำบ้านขาย ลองมองดูว่า สาธารณูปโภคทุกอย่างมันมีครบไหมนะคะแล้วมันมีต้นทุน ไหมถ้ามันมีต้นทุนก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะตรงนี้สำคัญมากอย่าลืมเลยนะคะในการที่ใครที่จะ ทำโครงการบ้านขายนะ จะฝากไว้เลยเพราะว่า หลายๆท่านที่ทักเข้ามาทำโครงการบ้านอยู่แล้วก็มีนะคะคือเคยทำมาแล้ว แต่เพิ่งจะอันนี้อาจจะเป็นโครงการ2โครงการ3อาจจะมายื่นขอทุนแต่พอแอดมินถามเข้าไปเรื่องของว่า มีตัววิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการไหมตัว feasibility อะค่ะ ตัววิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการนะคะก็ถามว่ามีไหมเขาก็งงว่ามันคืออะไร แล้วเราก็เลยเฮ้ยแบบเนี้ยมีเยอะนะคะมีเยอะมากเลยที่ไม่ได้วิเคราะห์ในส่วนตรงนี้เราอยากจะบอกเลยว่ามหาชนเขาใช้กันนะคะตรงนี้มันจำเป็นมากมันสำคัญมากในการที่เขาจะทำโครงการแต่ละโครงการเพราะว่าโปรเจกต์เขาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องมีทีมวิเคราะห์ก่อน มีการเคาะตัวเลขก่อนเลย ว่าโครงการเนี้ยถ้าเราสร้างบ้านออกมาน่ะ วิเคราะห์ตัวเลขเสร็จปุ๊บดูที่คู่แข่งเขาทำอะไรขายแล้วเขาขายได้แล้วที่ดินของเราถ้าทำแบบเขาแล้วขายราคาอาจจะต่ำกว่าเขานิดหน่อยเพื่อเรียกลูกค้าเราไปต่อได้ไหมสำหรับที่แปลงนี้แบบนี้ค่ะถ้ามันเคาะตัวเลขออกมาแล้วอะค่ะ มันติดลบหรือกำไรมันได้ไม่ถึง 10% อันนี้ก็อยากจะให้พับโปรเจกต์แปลงนี้แล้วไปดู แปลงใหม่นะคะ ที่มันอาจจะไม่ต้องทำสาธารณูปโภคนะมันที่เขาเรียกว่าที่มาม่าอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปดูที่แบบนั้นแทนนะคะตรงเนี้ยคือสำคัญมากเลยนะก่อนที่จะทำโครงการบ้านขายนะคะ ไม่ว่าจะยื่นขอทุนหรือไม่ยื่นนะคะ ก็อยากจะให้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการก่อนนะดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขออกมาว่ากำไร net profit แล้วอะ มันเหลือกำไรอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะถ้า 15% ขึ้นไปอะทำเลยค่ะทำได้ไม่ได้ติดอะไร และปัจจัยที่2ก็คือยอดจองนะคะ ยอดจองคืออะไรเอามันจะทำได้ยังไงในเมื่อมันยังไม่ทำอะไรเลยนึกออกไหมคะ ยังไม่มีบ้านสร้างขึ้นมาเลยจะขายยังไงใครจะจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ทุกวันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะมันเป็นโลกของ เทคโนโลยีใช่ไหมคะโลกออนไลน์การขายอะจะเน้นในเรื่องของการขายกระดาษขายภาพ เพราะฉะนั้นเราสามารถขายภาพ 3D ก่อนได้นะคะ ทำเลที่เราจะเอามาสร้างขายในที่ดินแปลงนั้นน่ะสมมติว่าเราเคาะตัวเลขออกมาแล้วใช่ไหมคะมันไปต่อได้มันได้กำไรพี่ก็ทำการแบบบ้านที่สมมติว่าโครงการข้างๆเขาทำไป10หลังนะเขาขายหมดละนี่กำลังขึ้นโครงการใหม่ละ ที่มันขายได้อยู่ตอนนี้ก็คือสมมติบ้านเดี่ยวชั้นเดียว50 วาราคา2 ล้านสมมตินะคะ เราก็เห็นละเฮ้ยตัวนี้มันขายได้นะเขาขายที่ราคาเท่านี้นะแล้วเขาขายได้งั้นลองมาดูของเราซิ เราแบ่ง50 วาเหมือนเขานะอาจจะขาย1999จะถูกกว่าเขาแสนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่เลี้ยงลูกค้า เราก็ต้องการหาแบบบ้านอาจจะแบบไม่เหมือนเขาอาจจะทรงก็อาจจะคล้ายๆอาจจะต่างกันในเรื่องของหน้าตา แล้วก็รูปแบบที่เราก็ลองดูว่าไอ้แบบไหนที่มันจะตอบโจทย์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาแบบที่ถูกใจไม่ใช่ถูกใจเรานะคะตรงนี้คือต้องทำการ survey หาแบบที่ถูกใจลูกค้า แบบไหนเราอาจจะเลือกมาสักหนึ่งแบบที่แบบเป็นภาพเป็นเขาเรียกนะ กลางๆค่ะเป็นปัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาทรงโมเดิร์นทรงนอร์ดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเลือกมาสักหนึ่งแบบเพื่อ test ตลาด นะคะ test ตลาดก็เอามายิงทำโฆษณา เปิดเพจทำโฆษณาทำโฆษณาไปแล้วก็ ลองดูซิมีคนตอบรับไหมมีคนทักไหมถ้ามันมีคนทักมาตอบรับมานั่นแหละคือ ความสนใจและความต้องการของลูกค้าในพื้นที่นั้นๆมันยังมีอยู่นึกออกไหมคะมันก็สามารถทำขายได้เลยตรงเนี้ย มันก็จะสามารถเนี่ยพอเราตอบโจทย์ลูกค้าตรงนี้ปุ๊บมันมีลูกค้าจองขึ้นมา แล้วค่ะก็จะเป็นยอดจอง ยอดจอง เข้ามาแล้ว ก็จะเอายอดจองมาแลกเป็นเอกสารรวบรวมเข้ามาเพื่อทำการยื่นขอทุนนะคะก็จะเป็น ขั้นตอนต่อไปนะคะที่เราจะมาขอทุนนะ คือถ้าใครที่มีที่ดินอยู่นะคะอย่าง ที่ เข้าใจอยู่นะพี่เขาก็จะเข้าใจอยู่นะคะว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะคะว่าเขาจะเริ่มแบบไหนก็จะพอมองภาพออกอยู่นะคะเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะนัดลงพื้นที่นะคะแล้วก็พูดคุยรายละเอียดต่างๆกันดูทำเลนะคะว่าไปต่อได้ไหมนั่นเองนะคะโอเคก็สำคัญนะสำคัญมากเลยแหละในการที่เราจะยื่นขอทุนนะคะ ว่าการที่ จะทำหนึ่งโครงการน่ะมันจะต้องเริ่มที่อะไรอันดับแรกก็นั่นแหละค่ะที่บอกไปก็คือตัวเลขนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมที่จะเคาะตัวเลขว่า มันมีกำไรไหมแปลงนี้เนี่ยเออนั่นค่ะเคาะแล้วเคาะให้ละเอียดนะคะไม่ใช่เคาะแค่ค่าที่ดินกับค่าสร้างนะดูสาธารณูปโภคดูต่างๆทุกอย่างเลยค่ะเอามาใส่ตัวเลขดูว่ามัน ไปต่อได้ไหมนะคะถ้าไปต่อได้ก็ ยื่นเอกสารเข้ามาเลยค่ะยื่นขอทุนนะคะถ้ามันตอบโจทย์ลูกค้านะมีลูกค้าจองค่ะก็ยื่นมาเลยนะ ก็เข้าหัวข้ออีกรอบ <laughs> ว่าที่ดินแบบไหนที่จะสามารถยื่นขอทุนได้นะคะก็จะเป็นที่ดินคุดสีเขียว กับสีแดงนั่นเองนะคะนส4กับนส3กนะคะที่ทางเราจะรับจำนองในการที่ทำโครงการบ้านขายนะคะโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะที่ทักเข้ามานะคะเพิ่งจะได้ดู มีโฉนดคุดแดงค่ะโอเคโฉนดคุดแดงนะคะได้ค่ะ ก็คือ ใครที่มีโฉนดอยู่นะคะแล้วก็อยากจะทำโครงการบ้านขายอย่างพี่เขาทักมามีโฉนดคุดแดงอย่างเงี้ยก็ลองดูว่าทำเลที่ตั้งที่ดินแปลงเนี้ยอยู่อะค่ะมันสามารถที่จะมาพัฒนาสร้างบ้านขายได้ไหมอย่าง เคยมีนะคะมีจะยื่นขอทุนมาเป็นโฉนดคุดแดงเนี่ยแหละแต่ว่าทำเลคือมันเป็นทำเลใน ทุ่งนาเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยแล้วห่างไกลจากแหล่งชุมชนสักประมาณ2กิโล3กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถนนทางเข้าก็ยังเป็นลูกรังอยู่แบบเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยให้มองผ่านไปก่อนนะคะให้หาแปลงที่มันอยู่ติดกับถนนหลักหรือเข้าซอยไปอีกสัก โลนึงแต่ยังเป็นแหล่งชุมชนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไปอยู่หน้าถนน ที่เป็นถนนสาธารณที่ทำการ สร้างไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตหรือลาดยางอันนั้นนะคือไปต่อได้สบายเลยนะคะโอเค สวัสดีพี่ๆที่ทักเข้ามาทุกๆท่านเลยนะคะโอเค สวัสดีค่ะพี่ โอเค ถ้าอยากสร้างบ้านขายต้องทำยังไงใช่ไหมคะอย่างนั้นนะคะคือ ต้องดูว่าดูทำเลนะคะอันดับแรกคือที่ดูทำเลก่อนที่พี่เหมือนแนะนำไปเมื่อกี้นะคะว่าทำเลตรงเนี้ยมันอยู่ในแหล่งชุมชนไหม ใกล้ สถานแหล่งทำงานต่างๆไหมมีเซเว่นไหมใกล้ๆเหมือนว่ามองว่าถ้าเราไปอยู่ที่แปลงเนี้ยให้เอาตัวเรายึดว่าเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอยู่มาซื้อบ้านตรงเนี้ย เราสามารถจะขับรถใช้ชีวิตได้ตามปกติไหมเช้ามาไปส่งลูกไปโรงเรียนเช้ามาไปทำงานสะดวกไหมอย่างเงี้ยค่ะคือดูว่าทำเลตรงนั้นนะคะมันมีแหล่งชุมชนไหมมีตลาดไหมมีอะไร ห้างสรรพสินค้าไหมหรือโลตัสบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่นะคะ เขาสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติไหมมันลำบากไหมในการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่คนจะซื้อบ้านใช่ไหมคะเขาก็ต้องดูบ้านที่ทำเลมันใกล้แหล่งทำงานของเขาใกล้โรงเรียนลูกแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลถ้ามีคนแก่มาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูนะคะทำเลนะแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของตัวเลขนะคะเคาะตัวเลขเนาะ โอเค ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าจะสร้างบ้านขายไม่ยากเลยค่ะคุณพี่นะคะมาติดขั้นตอนนะคะถ้าทำเลของเราได้นะถ้ามองแล้วว่ามันอยู่ในแหล่งชุมชนนะแล้วก็ไม่เป็นแปลงใหญ่หรือจะเป็นแปลงใหญ่แต่ว่าถ้าเราอยากจะเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มที่จะทำธุรกิจด้านนี้นะอาจจะยังไม่ต้องเข้าจัดสรรก็อาจจะเริ่มที่สัก ไม่เกินเก้าสักแปดหลังเก้าหลังเนี้ยค่ะคือแบ่งมาก่อนสร้างก่อนทดลองก่อนอะพอทำได้ถ้าเรามองว่าที่ดินตรงเนี้ยมันอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะแล้วมันไปต่อได้ ก็เนี่ยแหละค่ะ เริ่มเลยนะโอเค พอมองดูแล้วว่าถ้าที่ดินมันไปต่อได้นะก็ทำการนี่เลยเคาะตัวเลขเลยค่ะ เคาะตัวเลขพอเราได้ตัวเลขออกมาปุ๊บว่าแปลงเนี้ยมันไปต่อได้นะน้ำไฟไม่ต้องขยายอาจจะขยายนิดหน่อยแต่ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการ ทำต่อเลยคือทำเรื่องของภาพ 3D นะคะทำแบบบ้านเพื่อทำเพจทำอะไรคือเหมือนแบบทำการตลาดนะคะให้ลูกค้ามองเห็นว่าจะมีการสร้างบ้านตรงนี้นะแบบนี้นะอาจจะเป็น clearing ที่ดิน เปิดหน้าดินเอาป้ายมาปักเอาป้ายมาปักถ้าใครงบน้อยก็ป้ายปักก่อนยังไม่ต้องถึงขั้นแบบว่า เขาเรียกอะไร สำนักงานขายยังไม่ต้องถึงกับเอาออฟฟิศสำนักงานขายไปตั้งก็ได้นะคะคือทำการ test ก่อน test ตลาดก่อนนะคะพอทำการ test ตลาดไปปุ๊บอะมีคุณลูกค้าสนใจนะก็ทำการจองเรียกกองจองกระดาษนะคะ พอทำการจองเสร็จปุ๊บอะเราก็เริ่มละในกระบวนการแต่ละขั้นตอนที่เราเริ่มไปอะค่ะมันก็จะมีเรื่องของภาพ 3D เรื่องของใบจองลูกค้าถ้ามีลูกค้าจองใช่ไหมคะ ก็เอกสารต่างๆนะคะก็ส่งมา ส่งให้แอดมินดูนะคะว่าโอเคไหมทำเลได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้ายื่นขอทุนจะโอเคไหมได้ไหมนะคะแล้วก็อย่าลืมของเรื่องในเรื่องของถนนนะคะถนนทางเข้าโครงการนะคะ รถสามารถสัญจรสะดวกไหมทางเข้าแคบไหมรถสวนกันได้สบายไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้าทางถ้าเป็นทางเหนือนะที่เจอบ่อยนะคะว่าถ้ายื่นขอทุนมาเราไม่ผ่านจะติดเรื่องของถนน นะคะเพราะว่าทางเหนือในซอยของเขาอาจจะค่อนข้างเล็กแล้วรถสวนกันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบเนี้ยที่ยื่นเข้ามาก็จะไม่ผ่านนะคะอยากให้ดูเรื่องของถนนด้วยนะว่าที่ดินแปลงเนี้ยถนนทางเข้าอะมันเป็นยังไงนะคะถ้าทางเข้ามัน ลดส่งกันได้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรนะอยู่ที่ยอดจองของลูกค้าเลยนะคะนะคะก็จากนั้นก็ทำการ รวบรวมเอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดิน ถ้าที่ดินของตัวเองก็ไม่ต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายนะคะแต่ว่าถ้าเป็นที่ดินที่เราจะซื้อเขาต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายแนบเข้ามานะคะโอเคเราก็ทำการยื่นเอกสารสมมติยื่นเอกสารเข้ามาแล้วนะคะก็มีการลงพื้นที่ถ้าดูแล้วว่าทำเลผ่านนะคะแล้วมียอดจอง ก็นัดลงพื้นที่ลงพื้นที่เสร็จปุ๊บจากนั้นก็ รอตัวเลขลูกค้าผู้ใหญ่ก็จะเคาะตัวเลขมาให้นะว่าโอเคสมมติว่าพี่ยื่นเข้ามา ว่าต้องการค่าที่ดินอยู่ที่ เท่าไหร่ดีเบื้องต้น2 ล้าน2 ล้านนะคะ เราให้ค่าที่ดิน 50% สมมติว่าซื้อขายกันที่2 ล้านนะคะเราให้ค่าที่ดิน1 ล้านนะคะเพราะว่า 50% จากราคาซื้อขายนั่นเองนะคะหลังจากนั้นทำไงต่อ พออนุมัติแล้วใช่ไหมคะในวันที่เราจดจำนองเราจะได้ค่าที่ดินไปก่อนนะคะ 50% นะคะจากราคาซื้อขายเนาะหลังจากนั้น เราจะได้ค่าสร้างตอนไหน เราจะได้ค่าสร้างก็ต่อเมื่อมีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็จะจ่ายตามงวดงานที่เรากำหนดกันนะว่าจะเป็นกี่งวด5 งวด10 งวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าหลักๆแล้วคือเราจะให้ไม่เกิน5 งวดนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องลงพื้นที่ไปตรวจบ่อยๆทางลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ ส่งงวดงานแต่ละครั้งนะคะเพราะว่ามันจะค่อนข้าง ถ้าหลายรอบก็เป็นเนาะก็เป็นเงินนะคะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะนะเพื่อการ save แล้วก็ จะให้เหลือแค่5 งวดเท่านั้นนะคะ เพื่อความแบบว่าอะไร คล่องตัวในแต่ละโครงการนะคะ โอเคอันนี้คือเราจะติด คร่าวๆนะคะสำหรับใครที่จะทำโครงการบ้านขายนะ ลองดูค่ะถ้ามีที่ดินอยู่แล้วไม่ได้ติดอะไรอะค่ะก็อยากจะ ถ้าอยากทำโครงการบ้านอยากจะศึกษาธุรกิจด้านนี้ค่ะก็ลองดูค่ะหรือว่าจะอาจจะโทรมาถามก่อนก็ได้ว่า มันจะไปต่อยังไงไม่มีความรู้ด้านนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอบถามได้ก็ให้คำปรึกษาได้นะคะถ้าอยากจะยื่นขอทุนมานะแต่หลักๆสำคัญหัวใจสำคัญเลยก็คือ ยังไงมันก็ต้องมีเขาเรียกอะไร มันก็ต้องมีเงินเบื้องต้นที่จะทำการทำธุรกิจด้านนี้นะคะอย่างน้อยก็ต้องมี แสน 2 แสน 50,000ทำการปักป้ายทำการโฆษณามันต้องมีนะคะ บางท่านก็บอกไม่มีเลยแล้วก็ติดลบเลยจะให้แค่แบบว่าไปเอาที่ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะยังไงเขาก็ต้องมีเข้ามานะ โอเค ก็วันนี้ก็พูดคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่มา อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะแล้วก็มี คำถาม เข้ามานะคะก็ขอบคุณสำหรับคำถามทุกคำถามเลยนะคะโอเควันนี้ใครที่ดูอยู่ก็อาจจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าที่ดินแบบไหนที่จะมายื่นขอทุนสร้างบ้านขายได้นะคะโอเคมันก็คือนส4ครุฑแดงกับนส3กครุฑเขียวนั่นเองนะคะจะรับแค่2สีนี้เท่านั้นนะคะครุฑแดงกับครุฑเขียวนะโอเคก็วันนี้ก็ ได้ให้ความรู้เรื่องของการ ที่จะโฉนดแบบไหนที่จะมายื่นขอทุนได้นะคะ แล้วก็แบบไหนที่ไม่ได้นะคะ ก็ ให้ความรู้กันนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการที่จะยื่นขอทุนเนี่ย มันจะต้อง เตรียมอะไรยังไงนะ แล้วก็หัวใจสำคัญในการที่จะทำสร้างบ้านขายจะต้องเริ่มจากอะไรที่จะเป็นหัวใจหลักในการทำโครงการบ้านนะคะ ก็ฝากให้ทุกท่าน เอาไปปรับใช้นะคะ บางท่านอาจจะรู้แล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยทำก็ลองเอาไปทำดูลองศึกษาดูนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามอยู่อยากจะ ทำโครงการบ้านขายไม่รู้จะเริ่มยังไงอาจจะติดเรื่องของทุนทุนต้องเริ่มต้นต้องใช้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวัน ศุกร์ไหมเอ้ย เออน่าจะวันศุกร์ได้ โอเค แล้วไปเจอกันอีกรอบนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดในกับการไลฟ์ในครั้งหน้าที่จะเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญเป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค